สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะจ๊ะมาดูเคสนี้กัน นี่คือหลังจากที่ทำเสร็จทันทีเลย ใครที่มีปัญหาเหนียงไขมันสะสมนะคะ ตรงบริเวณเหนียงโอ้โหมันดูเป็นก้อนเลย มันดูเป็นลูกเลย อยากจะมาดูอยากมาจะกำจัดไขมันให้ออกไป อยากจะกำจัดไขมันนะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณเนี่ยเหนียงตรงนี้ให้มันหายเกลี้ยงไปหมดเลยนะคะ จะทำยังไงดีล่ะ บางคนฉีด meso fat มาเยอะมากเลยเนาะแต่มันก็ไม่หายไปนะคะ ฉีด meso fat ลดน้ำหนักค่ะ แต่มันไม่หายเลยอะทำยังไงดีจะให้เหนียงตรงเนี้ยมันหายไปมันเป็นก้อนใหญ่มากปัญหากวนใจ ใส่เสื้อผ้าคุณผู้ชมค่ะโอ้โห คอไม่เห็นเลย เห็นแต่เหนียงมาแต่ไกลเลยอะให้ดูแบบนี้ก่อน ให้ดูเปรียบเทียบกันแบบนี้ คุณก็เห็นได้ชัดเจนว่าองศาคางมันดูเปลี่ยนไปเห็นปะรูปหน้ามันดูเรียวยาวสวยเลยนะ เนี่ยจากก่อนทำที่เป็นแบบนี้เห็นไหม จากก่อนทำที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วดูหลังจากที่ทำเสร็จทันที โอ้โห เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงมาก อยู่ในองศาเดียวกัน อยู่ในอิริยาบถเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ หลายๆ คนจะถามว่าแต่งรูปหรือเปล่าคะ ไม่มีค่ะตัวเองค่ะ เพราะว่าก่อนทำเราก็ไลฟ์กันให้ดูแล้วนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จเราก็มาไลฟ์กันให้ดูเพื่อที่จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง หลาย ๆ คนตอนนี้เห็นถึงขั้นแบบว่าอยากจะจองคิวกันเลยทีเดียว เพราะว่าคุณผู้หญิงหลายคนมีปัญหาเหนียงนะคุณหมอนะไขมันสะสม
ใช่ครับ ใช่เลย
นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาไขมันสะสมแบบนี้ การฉีด meso fat อย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราดูดไขมันออกเสีย
ใช่
มันก็จะหายเกลี้ยงแบบนี้เลยอ่ะดู
ใช่ ดูตรงนี้สิครับ
เห็นไหมนี่
เห็นไหม
เห็นไหมคุณผู้ชมอ่ะเอารูปไว้ฝั่งนี้ก็ได้จะได้เห็นถึงความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนค่ะว่า หลังจากที่ดูดเสร็จแล้วแล้วก่อนที่จะดูดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปกันมากน้อยขนาดไหนดูนี่ อันนี้คือดูดเสร็จแล้ว อันนี้คือยังไม่ได้ดูดนะคะ รูปด้านหลังนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูค่ะว่า หลังจากที่เราดูดไปแล้วเนี่ยกรอบหน้าเรามันดูชัดขึ้นเหนียงตัวนี้มันดูหายไปนะคะแต่ตอนแรกที่มันมีความป่องความใหญ่ กลายเป็นว่ามันหายไปหมดเลยเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่
คุณบุญตาถามว่าเท่าไหร่คะราคาดูดเหนียงตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ ใครสนใจนะคะที่อยากจะดูดเหนียงให้กด1เข้ามาเลยเนาะใครสนใจอยากดูดเหนียงให้กด1เข้ามานี่คุณไอดิมบอกว่าตามมาจาก TikTok ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย น่ารักมากเลยคือเมื่อกี้ไลน์ใน
<laughs>
TikTok ไงแล้วทีนี้แบบว่าหลายๆคนนะคะ
อ่า
ยังไม่รู้จักเพจคิวคลินิกนะคะเราก็บอกต่อว่าถ้าใครอยากจะดูบอกว่าไลฟ์สดบอกว่าให้มันจุใจก็สามารถเข้ามาดูนะคะ
ใช่
ที่ในเพจคิวคลินิกได้เลยนะคะ คุณมิวกี้บอกว่าสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ถามไปไม่ขึ้นเลยจริงเหรอคุณไอดิมถามมาเลยอยากถามอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะคะ
อ่า
แล้วแผลอยู่ตรงไหนคุณหมอ
อ้าวแผลก็ต้องหลบอยู่นะครับ
จริงเหรอแผลอยู่ตรงไหนอ่ะขอดูแผลนิดนึงโอ้
แผลคางแตก อ่า
แผลเล็กกระจี๊ดเดียว
ใช
แผล่เล็กมาก
ดูไม่ออกหรอครับเวลาหาย
ใช่ คือแผลมันเล็กมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมแผลมันอยู่ตรงบริเวณตรงใต้คางแบ่บเนี้ยเล็กนิดเดียวแค่นั้นเองนะคะ
ใช่ ใช
คุณหมอเย็บแผลละเอียดมาก แล้วก็ตำแหน่งแผลระวางไว้ตรงซ่อนด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีเหนียงเลยค่ะ คุณมิวกี้บอกอ่ะเห็นไหมอ่ะจากก่อนทำเป็นแบบนี้เลยดูนี่
อืม
คือจากก่อนทำนะคะ
อืม
เป็นแบบนี้เลย ก่อนทำนี่คือไม่มีคอ ก่อนทำไม่มีคอมีแต่เหนียง แต่พอหลังจากที่ดูดเสร็จแล้วขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆชัดๆบอกเลยว่าเหนียงไม่มีมีแต่คอ ก่อนทำไม่มีคอมีแต่เหนียงพอหลังจากที่ทำเสร็จแล้วมีแต่คอไม่มีเหนียงเลยเห็นไหมไขมันตรงนี้นะคะ
อืม
มันก็หายเกลี้ยงไปคอมันก็ดูชัดขึ้นกรอบหน้ามันก็ดูชัดขึ้นเลยเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่
ถ้าใครสนใจนะใครอยากดูไขมันเหนียงในราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษบ้างให้กด1เข้ามาให้หน่อยใครอยากดูไขมันในราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กด1เข้ามาได้เลยนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะอยากรู้อยากถามอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะคะหน้าอกไม่เท่ากันเพราะให้นมบุตรสามารถเสริมไม่เท่ากันได้ไหมคะคุณหมอ
ได้เลยครับสามารถเสริมไม่เท่ากันได้แต่ว่าต้องดูความหย่อนคล้อยด้วยนะว่าเราต้องยกกระชับด้วยหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะเวลาหน้าอกไม่เท่ากันหลังจากการมีบุตรมักจะเป็นความคล้อยมากกว่าที่คล้อยมากกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการยกกระชับข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อนะคะจริงๆแล้วก็ถ้าหากว่าเรามีความเครียดหรือว่ามีปัญหาก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับคุณหมอกันก่อนได้นะคะแต่
อ่าใช่ครับ ใช่
ถ้าหน้าอกเดิมเรามันไม่เท่ากันเลยนะคะ แบบว่ามันแบนเลยนะถ้ามันไม่หย่อนคออย่างเงี้ยคุณหมอมันไม่เท่ากันอาจจะต้องใส่ไซส์ต่างกันเนาะเพื่อที่จะปรับให้หน้าอกมันดูใกล้เคียงกันคุณมิวกี้บอกว่าหิวเลยค่ะหิวอะไรเอ่ยหิวเหนียงเหรอ
ถูก อื
<laughs> หรือว่าหิวไขมันยังไงนะคะอยากดูไขมันจังเลยนะคะขอดูไขมันนิดนึงได้ไหมคุณหมอว่าไขมันที่เราดูดออกมานะคะมันเป็นยังไงเนาะ
ม อื มแป๊บเดียวนะ
อ่ะให้ดูนิดนึงนะคะอ่ะทุกคนพร้อมหรือยังจ้าถ้าใครอยากเห็นไขมันขออนุญาตให้ดูอันนี้คือไขมันที่เราดูดออกมาโอ้โห
อืม
นะคะคุณมิวกี้บอกว่าพูดว่าคออ๋อนะคะพูดว่าคอคุณคือคุณมิวกี้หิวเลย
อ๋อ
<laughs> สวัสดีคุณวัฒนาค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมใครที่เข้ามาชมเรานะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพราะว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนมีปัญหาแบบนี้เนาะไม่เพียงแค่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อ้วนนะแต่มีปัญหาไขมันสะสมบริเวณเหนียงแบบนี้ค่ะอยากจะกำจัดให้มันออกไปอยากจะทำยังไงก็ได้ให้เหนียงตรงนี้มันหายไปนะคะเราสามารถที่จะกำจัดได้ด้วยวิธีการดูดไขมันออกไปนั่นเองเนาะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเครื่องที่เราใช้ก็จะเป็นเครื่อง Vaser Smooth นะคะดูดไปด้วยกระชับไปด้วยเพราะฉะนั้นผิวหนังตรงนี้มันก็จะไม่มีความหย่อนคล้อยผิวหนังตรงนี้นะคะมันก็จะไม่เหี่ยวเนาะมันก็จะมีความกระชับกรอบหน้าแล้วก็จะดูชัดเนี่ยมันก็จะหายไปนั่นเองนะคะคุณหมอ
อืม ใช่อย่าลืมเรายังมีกิจกรรมแฟนตัวยงอยู่นะเข้ามาทักทายกันเข้ามาแชร์ให้กันนะเราก็ได้เป็นแฟนตัวยงมีโอกาสได้ชแนลนะจ๊ะ
ค่ะ มีอยู่ ค่ะ ค่ะ เลิศมากเลยอะใครคุณผู้ชมขาที่อยากจะได้นะคะในส่วนของ รางวัลเนาะที่ใครที่แบบว่าเป็นแฟนตัวยงนะคะก็สามารถที่จะบอกว่ามาคอมเมนต์พูดคุยกดไลค์กดแชร์อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวคุณก็จะขึ้นเป็นแฟนตัวยงนั่นเองนะคะเจ็บคนไข้สลบอยู่เหรอคะตื่นแล้วคุณมิวกี้เป็นยังไงบ้างคุณพี่เจ็บไหม
ตื่นแล้ว
ไม่เจ็บเลย สบายมาก กลืนน้ำลายได้ปกติไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำอะไรทั้งสิ้นนะคะผลลัพธ์เห็นได้ชัดเจนเลยว่าหลังจากทำเสร็จแล้วมันเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนนะนี่ใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะเหนียงเยอะเหนียงใหญ่ค่ะไขมันสะสมเราสามารถดูดได้กำจัดออกได้นะคะกำจัดออกไปแล้วมันก็จะไม่กลับมาอีกแน่นอนถ้าน้ำหนักเราไม่ขึ้นเนาะคุณหมอใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ก็คือถ้าขึ้นก็อ้วนที่อื่นมากกว่าตรงนี้อยู่ดีอ่ะ <laughs>
ถูกต้อง เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าแบบไขมันมันสะสมมากๆเลยเนาะเราแบบว่าดูดออกไปมันก็จะไม่กลับมาอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่อย่าลืมแท็กเพื่อนนะเพื่อนคนไหนมีเหนียงแท็กมาเลยนะ
ดูดแล้วก็หายเลย ถูกต้องเพื่อนคนไหนมีเหนียงค่ะเธอควรไปจำเธอควรแบบว่าไปแบบว่าดูดออกเธอควรที่จะแบบว่าไปทำให้เหนียงเธอมันหายเพราะว่าเวลาที่เธอใส่เสื้ออย่างเงี้ยค่ะทำไมเธอหัวแล้วตัวเลยไม่มีคอ
เออ อืม
นะคะใครที่รู้สึกว่าตัวเองหัวและตัวเลยไม่มีคออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องมาดูดนะ ดูดเหนียงออกไปเลยดูดไขมันออกไปเลย
ใช่แท็กเข้ามาแท็กเข้ามาดู
ถูกต้อง แท็กเข้ามาดูเลยใครอยากได้ราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเนี่ยก็
เหมือนไง
สามารถที่จะกด 1 ก็ได้นะ หรือถ้าบางคนนะคะบอกว่าหนูกด 1 มาแล้วหนูพิมพ์ราคาถามมาแล้วนะคะ มีแบบว่าที่เอิงที่อื่นอย่างเงี้ยทักไปก็ทัก inbox มาก็ได้เนาะคุณหมอเนาะ
ใช่
อ่า
ทัก inbox มาคุยก็ได้นะคะ
อ่า ค่ะ
ใครอยากรู้สอบถามอะไรก็ 0834291999 ได้เลยนะคะ ดูดีเห็นไหมอยากจะเปลี่ยนนะคะ เหนียงที่ไม่เห็นคอกลายเป็นคอที่ไม่มีเหนียง
จ้า
ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะคุณผู้ชมนะที่เพจนี้นะเพจที่ข้าวไลฟ์อยู่นะตอนนี้นะคะ ไม่เจ็บค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้เจ็บนะ ตอนที่ทำการผ่าตัดอะไรก็คือไม่ได้เจ็บอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้เจ็บเลยนะคะ ไม่มีความเจ็บใดทั้งสิ้น ฟื้นตื่นมาก็จะมีเหนียงก็จะมีคอที่มันไม่มีเหนียงแบบนี้ ถูกต้องถ้าฟื้นตื่นมาก็จะไม่มี
อย่าดื้อ
เหนียงนะคะ จะเหลือแต่คอนะคะ จะเหลือแต่คอแล้วกรอบหน้าที่มันชัดแบบนี้นั่นเองนะคะ อยากสวยแล้วอยากทำกับคุณหมอที่เขาเก่งแล้วมีความชำนาญก็ต้องที่นี่ค่ะคิวคลินิกเลยนะ
ค่ะ เลิศ